สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเจอหน้าผมกันอีกแล้วนะกับพื้นหลังที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนทุกคลิปเลยนะแต่ช่างมันเถอะนะครับวันนี้เจอหน้าผมกันอีกแล้วแน่นอนครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าอีกเช่นเคย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว Mechanical Gaming Keyboard นะชื่อรุ่นว่า MAGUSTA นะครับรหัสเป็นตัว KB-781 นะครับผมเป็นตัว RGB Mechanical Gaming Keyboard แบรนด์เป็นของ Signo Esport นะครับแน่นอนครับผมประกันจะมีทั้งหมด 2 ปีด้วยกันเนาะสำหรับเรื่องสีนะครับตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Full RGB นะ 16.8 ล้านสีนะครับคือเราสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกปุ่มเลยนะครับสามารถตั้งปุ่มนี้เป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูอะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะแต่ฟังก์ชันพิเศษของเจ้าตัวนี้หนึ่งเลยนะคือสามารถกันน้ำได้ 100% นะสำหรับตัวนี้นะครับกันน้ำอยู่ในระดับ IP68 นะครับคือเราสามารถเอาไปนั่งเล่นในห้องน้ำเปิดฝักบัวแล้วก็ กดคีย์บอร์ดเล่นได้เลยนะครับแต่ใครจะไปทำอย่างนั้นเนาะถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานจริงๆอ่ะเราทำน้ำหกทำมาม่าหกอะไรพวกนี้คือมันกันได้หมดเลยนะครับสมมุติว่าคุณเล่นเกมอยู่แล้วทำน้ำหกเนี่ยตัวนี้คือกันน้ำได้เลยนะครับถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานแบบปกตินะความพิเศษอย่างที่2ของมันนะครับก็คือมันมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับอยู่ที่ด้านบนของตัวคีย์บอร์ดอ่ะคือเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเล่นเพลงหยุดเพลงได้ในคีย์บอร์ดเลยนะครับอ๋อผมลืมพูดไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะมีแผ่นรองมือด้วยนะครับซึ่งแผ่นรองมือมันจะสามารถประกบกับตัวคีย์บอร์ดได้เป็นแบบแม่เหล็กนะคือสามารถดูดติดได้เลยนะครับส่วนข้างบนนะครับก็จะเขียนไว้ว่าเป็น optical switch นะครับ 0.2 ms ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับข้างหน้ากล่องนะครับสำหรับข้างหลังกล่องนะครับก็จะมีรูปของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็บอกฟังก์ชันต่างๆนะครับในการใช้งานคีย์ลัดนะต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะเป็น Optical Switch การันตีการกดอยู่ที่ 100 ล้านครั้งนะ RGB 16.8 ล้านสีนะครับหรือว่า Full RGB นั่นเองนะครับมีไฟให้เล่นทั้งหมด 21 โหมดไฟนะครับ Multimedia Key อยู่ที่ 12 คีย์นะครับ Polling Rate อยู่ที่ 1,000 Hz นะครับ Anti Ghosting นะครับคือ Full Key คือสามารถกดได้พร้อมกันทุกปุ่มเลยนะครับบนคีย์บอร์ดไม่มีปัญหาแบบเรากดไป 10 ปุ่มอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ทำงานไม่มีนะคือเราสามารถกด 104 ปุ่มพร้อมกันมันก็ทำงานพร้อมกันเลยนะครับประมาณนั้นสำหรับ Anti Ghosting เนาะ Interface เป็น USB 2.0 นะครับสายไฟเป็นสายถักมีความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับและตรงนี้ก็จะบอกพวกความยาวความสูงนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 1,075 กรัมนะครับรูปสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปของมาโครกับ RGB โปรแกรมนะครับถ้าเกิดใครที่อยากปรับแต่งก็สามารถไปโหลดได้นะครับใน www.signo.com นะครับ /support เนาะโอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็รีวิวกันเลยดีกว่านะครับไปเลย พอเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอตัวคีย์บอร์ด ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่รองมือเงี้ย ข้างในที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีใบรับประกันจากทาง SIGNO นะครับ ก็กรอกแล้วก็ส่งไปให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะมีประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันเนาะ อย่างที่ 2 เลยก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ของทาง SIGNO นะครับ ที่ดึง keycap นะครับ สำหรับของแถมก็จะมีประมาณนี้เนาะ สำหรับแผ่นรองมือนะครับ จะเป็นพลาสติก ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นยางไว้กันลื่น มีทั้งหมด 6 อันด้วยกัน อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดผมว่ามีความแบบเรียบหรูนะ ผมรู้สึกว่ามันดูแบบสวยดีอะนี่นะครับ ตอนที่เรายังไม่เปิดไฟมันจะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย ให้ความรู้สึกแบบดูเรียบๆนะครับ แต่ รู้สึกว่ามันดูดีอะมีชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของทาง SIGNO สำหรับวัสดุนะครับ ตรงข้างๆตรงนี้จะเป็น พลาสติกนะครับ ตัวของคีย์บอร์ดเป็นพลาสติก ส่วนข้างบนตรงนี้ จะเป็นแผ่นแบบแผ่นอลูมิเนียมนะครับสำหรับเรื่องความแข็งแรงทนทานอ่ะ ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ ตรงข้างบนเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพลาสติก แต่พลาสติกเป็นพลาสติกแบบเกรดดีนะครับ สำหรับข้างหลังนะครับ ก็จะมีตัวประกันนะครับ ระบุไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวปรับระดับนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นกันเลื่อนอีก 3 ตัว ตัวนี้นะครับเป็น Optical Switch เนาะ จะเป็นการยิงแสงอินฟราเรดนะครับสำหรับ feel ในการกดนะครับ จะเป็น Blue Switch อะลองฟังเสียงนะครับ สำหรับสายนะครับ เป็นสายถัก หัวเป็น USB 2.0 หัวสีทองนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคีย์บอร์ดแบบคร่าวๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองไปเสียบกับคอมเลยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวไฟกันนะครับ ว่าเป็นยังไง สวยหรือเปล่า ไปเลย โอเคผมตอนนี้นะครับ เสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าตัวแผ่นรองมือนะครับ มันสามารถดูดติดได้เลยนะ เพียงแค่เราเอามาวางไว้ใกล้ๆคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ เนี่ย เรียบร้อยละ คือความแรงของเจ้าตัวแม่เหล็กของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ให้มันโดนการดูดติดปุ๊บ เนี่ยสามารถยกได้ คือแบบแม่เหล็กถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย สามารถยกได้นะครับ แรงในการดูดของแม่เหล็กถือว่าโอเคเลย โอเคผมกลับมาแล้วนะครับ ตอนแรกอะผมงง คือทำไมมันกดปุ่ม WASD ไม่ได้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าลูกศรตรงเนี้ยมันกลายเป็น WASD แทนอะ ตอนแรกไม่ได้อ่านคู่มือนะครับ แต่ทำไมทำมาเวลาเรากด FN ตามด้วยปุ่ม W เนี้ยมันจะเป็นการสลับกันนะครับ คือตอนนี้ผมไม่สามารถใช้ตัว WASD ได้ละ แต่ผมสามารถใช้ตรงนี้ได้แทนนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่นะ เนี่ยนี่นะครับ ตอนนี้ผมจะกดปุ่มตรงเนี้ย ลูกศร แล้วดูตรงหน้าจอการค้นหานะครับ ผมกดตรงลูกศรนะ ลูกศรขึ้นลง เห็นไหมครับ มันกลายเป็น WASD แล้วพอเรากดตรงนี้นะครับ WASD อ่ะมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมกดปุ่ม A อยู่ เห็นไหมครับ cursor มันจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ พอผมกดปุ่ม D นะครับ cursor มันก็จะเลื่อนไป กด W กับปุ่ม S นะครับ จะเป็นการขึ้นลง ถ้าเกิดใครซื้อแล้วมีปัญหาอย่างนี้นะครับ เพียงแค่กด FN นะครับ แล้วตามด้วยปุ่ม W มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมละเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ตอนนี้พิมพ์ได้ปกติละ แล้วปุ่มนี้ก็กลายเป็นปุ่มลูกศรเหมือนเดิม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนแรกก็คือผมงงเลย กะจะส่งเคลมด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมาอ่านคู่มือ อ๋อ มันกด FN แล้วตามด้วยปุ่ม W นะครับ เป็นการสลับระหว่างปุ่ม WASD กับปุ่มลูกศรน่ะ ไม่รู้ว่าสลับเพื่ออะไรนะ มันอาจจะมีผลต่อการเล่นเกมบางประเภทก็ได้เนาะ ถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้นะครับ แนะนำให้กด FN ตามด้วยปุ่ม W ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปส่งเคลมนะ ตอนแรกผมก็เกือบจะส่งแล้ว เอ๊ะ คีย์บอร์ดพังหรือเปล่านะ ทำไมมันกดปุ่มนี้ไม่ได้ แต่มันกดได้เป็นปุ่มนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคผมมาพูดถึงเรื่องไฟกันบ้างนะครับสำหรับไฟของเจ้าตัวนี้คือเปลี่ยนง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่กดปุ่ม FN นะครับ แล้วตามด้วยปุ่มนี้ เห็นไหมครับ ไฟก็จะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ คือตัวนี้จะมีโหมดไฟทั้งหมด 21 โหมดนะ เราสามารถมาลองเล่นกันได้นะครับ เนี่ย นี่นะฮะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าไฟนี้มันช้าไปนะครับ เราสามารถกดปุ่ม FN นะครับ แล้วตามด้วยลูกศรตรงนี้นะ จะมี2ฝั่งนะครับ เป็น ลดความเร็วนะครับ อย่างนี้กับเพิ่มความเร็ว นี่ โอ้โห แบบรวดเร็วมากๆเลย ถ้าเกิดใครชอบแบบช้าๆก็แบบนี้ อ่ะ เปลี่ยนไปโหมดต่อไปนะครับ นี่ คือเราสามารถลดไฟได้นะครับ โดยการกดที่ FN แล้วตามด้วยลูกศรลงนี้ ถ้าเกิดเราชอบไฟแบบสว่างนะ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยลูกศรขึ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มความสว่างของสีไฟ สำหรับโหมดไฟนะครับ เรากดที่ปุ่มเดียวเลยนะ เนี่ย คือเขาจะมีให้เราเลือกเล่นถึง 21 โหมดไฟเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ชอบสีเนี่ย มันเป็นสี RGB เกินไปใช่ไหมครับ กด FN แล้วตามด้วยตรงนี้นะฮะ นี่สามารถเปลี่ยนสีได้ทุกปุ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นสีแบบส้มๆหน่อย ไล่มานะฮะ อันนี้สีเขียว สีฟ้า คือข้อดีของ Full RGB อ่ะ คือมันจะเปลี่ยนทุกปุ่มอย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ย อยากให้คีย์บอร์ดเป็นสีชมพูก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เลยทั้งอันนะครับ อ๋อ สำหรับตัวนี้ผมลืมบอกไป ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ นี่ จะมีไฟรอบข้างด้วยนะครับ ข้างบนก็มี แต่เวลาเราใส่ตัวแผ่นรองมือมันจะปิดด้านล่างไป นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับไฟข้างล่างอ่ะ แค่เรากด FN นะครับ แล้วตามด้วยตรงปุ่มนี้นะ ปุ่มที่นิ้วผมกำลังชี้อยู่อ่ะ เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนไฟในโหมดของกรอบนะครับ มีไฟให้เลือกเล่นอยู่มากมายนะ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไฟของตัวกรอบ เรามาดูไฟของตัวหลักกันบ้างนะครับเนี่ยสามารถเปลี่ยนเล่นได้เลยแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเป็นโหมดแบบ RGB อย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบสวยงามดีนะครับ ชอบให้โหมดแบบมันรันไฟแบบดูแบบเป็นคลื่นเวฟเล็กๆอะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็สบายตาดี ยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบโหมดที่เขาตั้งมาให้นะ เราสามารถ custom เองได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่ม 1-3 นะ อันนี้ผมยังไม่เซตนะครับ 1 2 และ 3 อ่ะ ส่วน 4-9 จะเป็นโหมด gaming เขาเซตมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับ อันนี้คือโหมดที่เขาเซตมาให้ เราไม่สามารถมาตั้งอะไรได้นะครับ เป็นโหมด gaming เนาะ แต่เราสามารถเซตได้ตรงนี้นะครับ 1-3 สำหรับการ custom สีไฟเองนะครับ เพียงแค่เรากด FN ตามด้วยปุ่ม 1-3 นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอกดเป็นปุ่ม 1 แล้วกันนะครับ FN ตามด้วยเลข 1 อันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเซฟไฟนะครับ โดยการกดที่ FN ตามด้วยปุ่มนี้นะ ที่นิ้วผมกำลังชี้อยู่นะครับ อย่างที่เห็นครับ จะมีไฟ 3 ดวงกระพริบ นั่นก็คือเราสามารถเซตไฟได้แล้วนะ เนี่ย อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ตั้งตามใจชอบได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้ไฟของโหมด 1 เป็นสีอะไร ผมอยากให้ W เปลี่ยนสี ผมก็กดซ้ำที่ตัว W นะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่คือการเซตไฟนะครับ เรากดย้ำๆไว้ที่ปุ่มนั้น แล้วปุ่มนั้นมันจะเปลี่ยนสี ข้อดีของ Full RGB ก็อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกำหนดได้เองเลย ว่าอยากให้อันนี้เป็นสีเขียวนะ ปุ่มนี้เป็นสีฟ้านะ ปุ่มนี้ เป็นสีชมพูนะ อะไรเงี้ย เราสามารถมาเซตได้นะครับ สมมุติว่าเราได้ค่าที่เราต้องการแล้ว เราก็กด FN แล้วตามด้วยปุ่มเซฟอีกหนึ่งครั้งอ่ะ ปุ่มเดิมเลยนะครับ กดเพื่อให้มันไม่มีไฟกระพริบอ่ะ แค่นั้นนะครับ เราก็ได้โหมดไฟมาละ อันนี้โหมด 1 ที่ผมเซตมาแล้ว โหมด 2 ยังไม่เซต โหมด 3 ยังไม่เซตนะครับ อ่ะ มาเซตโหมด 3 แล้วกัน กดไปมั่วๆ แล้วก็กดเซฟ1ที เซฟแล้วนะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ อันนี้โหมด 1 เซฟแล้ว โหมด 2 ยังไม่เล่น โหมด 3 เซฟแล้วนะครับ อ่ะ มาเซฟโหมด 2 เล่นๆ แบบขำๆกันดีกว่า ตามนี้แล้วก็กดเซฟไป ตอนนี้นะครับผมได้มาเรียบร้อยแล้ว โหมด 1 2 3 นะครับ ตามที่เราเซฟมาเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากได้นะครับ เอ๊ะผมไม่อยากได้โหมด 1 แล้ว ผมก็แค่กดตรงนี้ FN แล้วตามด้วยโหมด 1 นะครับ เราไม่อยากได้สีไฟตรงนี้ แล้วก็กด FN 1 ครั้งตามด้วยปุ่มเซฟนะครับ ให้มันกระพริบอย่างนี้ หลังจากนั้นเรากด FN อีก1ครั้ง แล้วตามด้วยปุ่มเซฟอีก1ครั้งนะครับ แค่นี้สิ่งที่เราเซฟมาตอนปุ่ม 1 ก็จะหายไปนะครับ แต่ 2 3 ยังอยู่ หายแค่1นะครับ เพราะว่าเราลบ save แค่1ถ้าเกิดใครงงก็ลองไปทดลองเล่นกันได้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก เอาเป็นว่านะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยอ๋อเดี๋ยวก่อนไปสรุปนะครับ เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงสำหรับการใช้ฟังก์ชันต่างๆอ่ะ ตรงมัลติมีเดียตรงนี้นะครับ เนี่ย เราจะกดเปล่าๆไม่ได้นะ เราต้องกด FN นะครับก่อนแล้วค่อยกดปุ่มพวกนี้นะครับ มันถึงจะทำงานนะเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมกด FN แล้วตามด้วยปุ่มเพิ่มเสียงอ่ะ คือเสียงก็จะเพิ่มในคอมกับลดเสียงในคอมเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันที่จอของคอมนะครับนี่นะครับผมกด FN แล้วตามด้วยปุ่มเพิ่มเสียง ดูที่จอคอมนะครับ เห็นไหมครับตัวเสียงก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆตามที่เรากดเลยอันนี้ปุ่มลด นี่นะครับสำหรับฟังก์ชันลัดก็จะมีปุ่มประมาณนี้มีตัวเล่นเพลงด้วยนะครับ มีปุ่มหยุดนะครับมีปุ่ม pause อะไรต่างๆมีปุ่ม mail home นะครับมีปุ่มล็อกเรียกเครื่องคิดเลขก็มีนะ ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับคือเวลาเราเรียกใช้ฟังก์ชันอะไรต่างๆเราต้องกด FN ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีหรือว่าใช้พวกฟังก์ชันที่อยู่ด้านบนพวกนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครที่รู้สึกงงๆก็แนะนำให้อ่านคู่มือดีกว่านะครับจะได้ใช้งานได้อย่างสะดวกก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่มเติมก็ไม่น่าจะมีอะไรเสริมแล้วโอ้ยเดี๋ยวทำน้ำหกนะครับ <laughs> ทำเหมือนแบบไม่ได้เตรียมเลยโอ้ จริงๆแล้วเราตั้งใจนะเนี่ยผมตั้งใจจะเอาน้ำมาราดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการกันน้ำแบบ IP68 นะคือเวลาโดนน้ำอะไรพวกนี้เราแทบจะไม่จำเป็นต้องเช็ดมันทันทีนะเนี่ยก็คือปล่อยไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเรามาเริ่ม test คีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยเริ่มที่ปุ่ม ESC นะครับ คือมันติดทุกปุ่มอยู่แล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทุกปุ่มเลยหลังจากที่โดนน้ำไปแล้วนะครับเนี่ย ลูกศรติดครบนะครับ0 1 2 3 4 5เนี่ยฮะก็จากตัวโปรแกรมก็คือมันจะเป็นสีขาวหมดนะปุ่มที่เราจิ้มไปแล้วอะ เนี่ย Space Bar Z X C V B ทุกปุ่มนะ อ๋อเหลือตรงปุ่มตรงพวกนี้ แต่ปุ่มเปลี่ยนภาษามันเปลี่ยนได้นะ แต่ผมไม่เข้าใจว่ามันไม่ขึ้นในโปรแกรมเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาให้ดูนะครับ อันนี้คือภาษาไทยแล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนภาษาไปหนึ่งที ก็กลายเป็นปุ่มภาษาอังกฤษนะครับก็คือปุ่มมันใช้ได้แต่มันไม่ขึ้นในโปรแกรมจำลองตรงนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมแต่เป็นว่านะครับเนี่ย คือคีย์บอร์ดอะโดนน้ำหกใส่แต่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับคีย์บอร์ดกันน้ำแต่แผ่นรองเมาส์อะไม่กันนะครับ เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวเอาแผ่นรองเมาส์ไปทาก่อนแล้วกันนะ ไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย โอเคผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นตัว KB-781 นะ MAGUSTA นะครับสำหรับเจ้าตัว KB-781 ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่แบบครบครันเนาะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มันเป็นไฟแบบ Full RGB ด้วย ผมเป็นคนที่ชอบไฟแบบ Full RGB นะครับ คือมันสามารถปรับแต่งสีได้ทุกปุ่มเลยอะคือเราอยากจะให้มันเป็นสีอะไร มันสามารถปรับแต่งได้เลยครับผม แถมเจ้าตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้แบบ 100% ในระดับของ IP68 นะครับ คุณไม่ต้องกังวลแบบคุณทำน้ำหกทำเป๊ปซี่หกอะไรพวกนี้ คือมันสามารถกันได้นะครับ ถ้าเกิดคุณกลัวคีย์บอร์ดเหนียวนะครับ คุณก็เอาสายยางมาฉีดคีย์บอร์ดได้เลยนะ แบบสบายๆนะครับทำความสะอาดได้ง่ายๆเลย แถมเจ้าตัวเนี้ยประกันมีทั้งหมด 2 ปีด้วยกันนะ หากมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งไปเคลมได้นะครับสำหรับเรื่องราคานะครับ เจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่แบบไม่แพงเนาะ คือคุณได้คีย์บอร์ดแบบ ผมรู้สึกว่าใช้ได้ยาวๆอ่ะตัวเนี้ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ในร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไปนะครับ ร้านค้าออนไลน์ก็มีเช่นเดียวกันเนาะ Lazada Shopee อะไรพวกนี้ก็มีนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นตัว SIGNO KB-781 นะครับผม ไปจัดกันได้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง SIGNO ด้วยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวในวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ